สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ อ้าวนี่วันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ ตอนเช้า เช้าๆนะครับ ที่อำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์ครับเอามื้อนี้เช็คอินครับเช็คอินพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่ ตอนแลง สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก่อนที่เข้าทำงานเลยพาพี่น้องแวะมาเบิ่ง นี่ครับบรรยากาศถนนเส้น ยางตลาดกาฬสินธุ์ครับ ที่ว่าการ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ครับเดี๋ยวพาพี่น้องไป เบิ่งบรรยากาศสถานที่เตรียมงาน นี่ครับ งาน บุญคูณลานนะครับสืบสานประเพณีของดียางตลาด วันที่ 4 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 68วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อุ๋งอิ๋งพ่อโจ
แรงนี่แหละเนาะชี เดี๋ยวเบิ่งบ่แรงนี่แหละเนาะ
ที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับ แสดงว่าสาวน้อยเฮาลงนี่มื้อแลงครับ ที่ว่าการอำเภอยางตลาด เมื่อคืน สาวน้อยเล่นอยู่ อุดรบ่ครับนี่น่าจะออกมาเส้นนี้ ก็จะ มาอุดรขอนแก่นเพิ่นว่า แสดงว่าพิธีเปิดนี่เพิ่นยังบ่ได้แม่นมื้อนี้ครับ เพราะว่างานยังบ่ทันได้เริ่ม ทีมงานกำนันผู้ใหญ่บ้านกำลังมาเตรียมสถานที่ เพิ่นคันได้จัดอยู่ครับนี่ แสดงว่ามื้อแลงหมอลำสาวน้อยเฮาลงปิดวิกก่อน มื้อแรกครับ 4 ถึง 9 4 ถึง 9 สาวน้อยลงมื้อแลงเดือนนี้บ่ครับ
น่าสิแม่นล่ะครับ
น่าจะแม่นเนาะ อ๋อ แต่ที่
เดือนนี้ล่ะ
เดือนนี้เนาะครับ งานเพิ่นวันที่ 4 ถึง 9 แสดงว่าเพิ่นมาเปิดก่อนตอนนี้ สาวน้อยลงเดือนนี้ครับ อ๋อ บัตร 140 บ่ครับเมื่อกี้ เห็นไป อ้าว พี่น้องอยู่ใกล้นะครับ FC สาวน้อยเฮาก็มาให้กำลังใจกันในนี่ครับ หน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาด เดี๋ยวไปถามเพิ่น โอ้ ลานคอนกรีต เทลานคอนกรีตครึ่ง แต่ก่อนเป็นสนามหญ้าเบิดเด้อครับ ทางหน้า เคยได้มาเตะบอลอยู่ นี่เพิ่นเฮ็ดคอนกรีตครึ่งหนึ่งแล้ว สวัสดีครับแม่ แม่สาวน้อยเฮาลงเดือนนี้บ่มื้อแลง
ครับผม
แสดงว่างานนั่นบุญคูณลานเฮาคันได้ฮอดมื้อพิธีเปิดแม่นบ่เพิ่นเปิดมื้อใด
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น เพิ่นมาลงก่อน
เพิ่นมาลงก่อน
จ้ะเพิ่นลงแล้วกะเพิ่นลงแล้วอันสาวน้อยเก็บกะสิแม่นเอาเข้ามากอง
โอ้ลงก่อน
สาวน้อยเก็บซะก่อนเพิ่นจังมากองเข้า
ครับว่าอยู่ปีกายสาวน้อยเฮาก็มานี่บุญคูณลานนี่แหละเนาะปีกายเอามาลงนี่คือกัน
จังรวม สาวน้อยคือบ่อยสิใช้มือสิกาย
มาผมก็ได้มาอยู่
สาวน้อยคือบ่อยปีกาย
สาวน้อยก็มาปิดวิกล้อมสังกะสีแต่เป็นมื้อสุดท้าย
ล้อมปีนี้ก็ล้อมเหมือนกันครับ
ครับ เอ้าเพราะว่าทีมงานเพิ่นย้ายจากงานเมื่อคืนอุดรออกมานี่ครับ
จ้ะจ้ะ
สถานที่ สถานที่นะครับลานตรงนี้ โอ้ ของเฮาก่อนงานครับมาปิดวิกก่อนงาน ลง สาวน้อยแล้วจังค่อยสิ เข้ามากอง พาพี่น้องมาบรรยากาศ ในคลิปนี้นะครับ คลิปพาเบิ่งสถานที่ นี้รถทางกำนันผู้ใหญ่บ้านมันมาเตรียมสถานที่ทำความสะอาดจิตอาสาครับเห็นเพิ่นร่วมแถวกันอยู่หลังที่ว่าการนู่น เพิ่นก็จะเตรียมสถานที่ในการเตรียมงาน โอ้ มา ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้อง FC สาวน้อยเบิ่งครับ
อ๋อจ้า
ของเฮาก็มาลงขายของนี่บ่
ขายของจ้า
แสดงว่าสาวน้อยเฮานี่มาก่อนเปิดงานเพิ่นเนาะเห็นว่าบุญคูณลานเพิ่นมื้ออื่นเพิ่นจั่งสิกองข้าว เอาพี่น้องมื้อแลงมากันหลายๆครับ สาวน้อย ปฐมฤกษ์เปิดงานก่อนเพิ่น คลิปนี้ช่วงเช้านะครับ พาพี่น้อง FC มาเบิ่งบรรยากาศหน้าที่ว่าการอำเภอยางตลาดครับ งานบุญคูณลาน นี่ครับ พาพี่น้องเบิ่งป้ายงานของคุณท็อปนะครับ ป๋าออส ป๋าคุณท็อปเพิ่นลง งอขามเลี้ยงกับคุณท็อปเนี่ย วันที่ 4 สาวน้อยนะครับ วันที่ 4 สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 5 นี่ชมเรื่องอะไร ทิดสันคันทรีบ่ รถแห่เปรี้ยวออดิโอ วันที่ 6 ดนตรีและผ้าแรง หอผ้าแรงของชาวยางตลาดครับ วันที่ 7 ชมการประกวดนะครับ บ้านโบราณ ที่ 8 รถแห่สารสิน ที่ 9 วันที่ 8 อลังการงานประกวดศูนย์เด็กเล็ก อ๋อ งานประกวด ที่ 9 พิธีบวงสรวง แล้วก็คำว่ามิวสิกนะครับ เอา ในคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศงานมื้อนี้แลงนี้ครับ เอา มาพบพ้อกันได้ให้กำลังใจครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอา หนุ่มสอก็สิได้มาเก็บบรรยากาศ ผมมาถ่ายหน้างานแล้วก็สิ <coughs> กลับไปเตรียมงานทางกระไสคือกันนะครับ กำมะลาไสยก็เตรียมงานพระธาตุยาคูกันนะครับ พิธีเปิดที่ 7 นะครับ สิวิ่ง เพราะว่าผมก็ห่างแค่ 10 13 14 กิโลครับ เดี๋ยวเหล็กแล่นกลับไปกลับมานี่แหละครับ แต่มื้อแลงก็สิมาสแตนด์บายอยู่นี่เลย เอา คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ